โอเคนะ มาพบกับรายการ เอช เอส จี อาร์ กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็แปลกใหม่นะฮะ เราก็มาอยู่ในเกม ไลน์ Cookierun Season สี่กันนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนก็เริ่มเข้ามาเล่น Cookie Run กันใหม่นะฮะ จากตอนที่ซีซั่นหนึ่งเข้ามาก็มีคนเล่นกันอย่างมากมายฮะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีคน เออหายไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเล่นกันใหม่ก็เชิญชวนนะฮะให้กลับมาเล่นกันใหม่เพราะว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่สนุกมากนะฮะ โอเค ในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่น วิธีการเออเขาเรียกว่าอะไร วิธีการเก็บเงินนะฮะ ก็ถ้าตาหนึ่งเล่นแบบดีๆก็ประมาณ สามหมื่น อัพนะฮะ โอเค อย่างแรกนะฮะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ นี่ฮะ คุกกี้รสชีสเค้กนะฮะ มันจะในถ้าเข้าไปอยู่ในด่านจะมีการ์ดเชิญชวนปาร์ตี้นะฮะ ให้เราเก็บให้ได้ ถ้าเป็นอัพเต็มแล้วจะเก็บได้ สิบหก อันก็จะปล่อยพูปาร์ตี้ออกมาที่เป็นเหรียญนะฮะ ออกมาให้เรา โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวไม้หนึ่งนะฮะ ต่อไปเรามาดูวิ่งผลัดกันดีกว่า ตัวไม้สอง อุ๊ย ไม้สองนะ เอ้ย <coughs> ไม้สองนี่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีแล้วนะ ก็คือคุกกี้ช็อกโก้ครีมเนยนะฮะ ตัวนี้จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้เหรียญได้รับเหรียญนะฮะ โอเค ตัวนี้นะ โอเค ต่อไปมาดูในเรื่องของเพชรกันดีกว่า เพชรก็ให้อยากให้ใช้ตาชั่งเหรียญนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะในระหว่างวิ่งเขาจะเปลี่ยนคะแนนให้กลายเป็นเหรียญนะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่เก็บเงินได้ดีทีเดียวนะฮะ แต่ถ้าแค่บอกว่า เฮ้ยพี่ไม่มีตัวนี้อ่ะ ก็ใช้หยดหยดทองได้เหมือนกันนะฮะ แต่ก็อาจจะเงินที่ได้อาจจะ drop ลงมานิดนึงนะฮะ โอเค แต่ถ้าใครมีตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้มากกว่านะฮะ โอเค ไปดูในเรื่องของสมบัติกันเลยดีกว่า สมบัติเนี่ยอย่างแรกคือขนนกศักดิ์สิทธิ์ของนางของคุกกี้นางฟ้า เชื่อว่าอันนี้หลายๆคนก็น่าจะมีแล้ว ส่วนต่อไปคือเค้กของคุกกี้รสชีสเค้ก อันนี้ก็เขาจะเพิ่มความเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับเหรียญเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค ต่อไปก็เป็นเชือกของคุกกี้นักสำรวจนะฮะ อันนี้จะเพิ่มค่าประสบการณ์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มเหรียญที่ได้รับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค ต่อไปไปดู booster กันดีกว่า booster นี่ให้สุ่มให้ได้เหรียญสอง ได้รับเหรียญสองเท่านะ โอเค โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ สุ่ม booster ได้ได้รับเหรียญสองเท่าแล้วนะฮะ ส่วน booster อื่นๆ ไอ้พวกเพิ่มพลังเพิ่มได้รับอะไรอย่างนี้ เพิ่มคะแนนอะไรอย่างนี้ อะไร พวกนี้ก็กดติ๊กไปก็ได้ฮะ แล้วแต่ อ่าโอเค ต่อไป ไปเล่นกัน ลองไปเล่นกันเลยนะฮะ ว่าจะได้สามหมื่นอัพจริงหรือเปล่านะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะฮะ ไอตัวเริ่มมา สังเกตว่าเริ่มมาตัวตาช่างก็ทำงานเลยนะฮะ เพราะว่ามันจะทำงานได้เร็วมาก ทุกๆกี่วิสักอย่างเนี่ย แต่เร็ว เร็วมากเลยนะ นี่แป๊บเดียวเอง มันก็จะเปลี่ยนคะแนนให้เป็นเหรียญให้เรานะ สังเกตตรงคะแนนก็ได้ฮะ พอตัวตาช่างเริ่มทำงานเนี่ย คะแนนจะกลายเป็นศูนย์ทันที แล้วพอเราเก็บคะแนนปุ๊บ ตัวตาช่างก็จะทำงานใหม่นะ โอเค เพราะฉะนั้นจะ ไม่แปลกนะที่พอเราเล่นเสร็จปุ๊บ พอสรุปคะแนนมาแล้วเนี่ย คะแนนของเราจะ แบบพันสองพันอะไรอย่างงี้นะ แต่เงินที่ได้รับนี่มากมากทีเดียวนะ โอเค ไปเล่นกันต่อเลย ก็สำหรับใครที่ จะเก็บเงินนะ ก็แนะนำ ให้เล่นด่านนี้นะ เพราะด่านนี้เป็นด่านที่เก็บเงินง่าย แต่มันก็จะมีอีกด่านหนึ่งเป็นด่านโจรสลัดนะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดู ด่านนั้นก็เก็บเงินง่ายเหมือนกันนะ แต่ว่า มันจะไม่มีวิ่งผลัด ไม่มี booster แล้วก็ใส่ ขนนางฟ้าไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ โอเค ไปเลย ไปต่อเลยนะ สังเกตที่เงินนะ ตอนนี้ก็ได้สี่พันแล้วนะ เลือดยังเต็มอยู่เลยนะ โอเค ไปต่อนะ ก็สำหรับใครที่อยากให้รีวิวตัวอะไรใน Cookierun ก็คอมเมนต์ทางด้านล่าง หรือใครจะถามอะไรก็ คอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลยนะฮะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะฮะ อยากให้รีวิวตัวอะไรก็บอกได้เลยนะฮะ พยายามเก็บคะแนนไว้นะฮะ ถ้าเหรียญนี่ไม่ใช่เหรียญร้อยหรือเหรียญ เหรียญทองก็เก็บคะแนนดีกว่านะ เพราะมันจะช่วยเพิ่ม เงินให้เรามากกว่านะ ถ้าใช้ตัวตาช่างนี้นะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบดูนะ ระหว่างใช้ตัวตาช่างนี้กับใช้ตัวหยดทองนะ ว่าตัวไหนจะเก็บเงินได้มากกว่ากัน เนี่ยแต่อย่าถ้าใช้แบบเป็นตัววิ่งผ่านหรือตัวอะไรงี้แล้วมันมีเหรียญปาร์ตี้นี้มาให้ก็อย่าเก็บเพลินนะเดี๋ยวจะตกหลุมเอานะโอเคไปต่อนะนี่สังเกตที่เงินนะฮะตอนนี้เราก็ได้ เก้าพัน แล้วนะโอเคไปต่อนะก็สำหรับใครที่สงสัยอะไรก็ถามนะแล้วตอนนี้เราก็มีเพจอยู่ใน Facebook แล้วนะเป็นของรายการ เอช เอฟ จี อาร์ นะฮะอยากให้ไปกดไลค์กดติดตามกันนะฮะว่าเราจะมีข่าวสารอะไรออกมามากมายนะฮะมีจะบอกว่าจะถ่ายอะไรหรือแบบจะเชิญชวนให้มาทำกิจกรรมอะไรแล้วรีวิวกันอะไรอย่างงี้นะก็เข้ามาดูได้นะแล้วก็คุณฟ้าจะมีโปรเจกต์วาดวาดการ์ตูนนะวาดการ์ตูนเป็นตัวของพวกเราเองนะเป็นตัวในรายการ เอช เอฟ จี อาร์ นะเป็นแบบคำคมเป็นอะไรอย่างงี้นะนี่ถึงด่านสุดท้ายแล้วนะก็ถ้าไม่ตกหลุมก็น่าจะได้เกิน สามหมื่น นะโอเคไปต่อเลยฮะชิบพยายามอย่าตกหลุมนะชนไม่เท่าไหร่แต่อย่าให้ตกหลุมดีกว่าฮะเอ๊ะพลาดแล้วล่ะฮะโอเคไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้ใช้ตัวนี้นะตัวคุกกี้ครีมเนยอะหรือถ้าใครจะเปลี่ยนจากเออสมบัติเปลี่ยนจากไอ้คุกกี้ไอ้สมบัติของคุกกี้ครีมชีสเอ้ยคุกกี้อะไรวะเออไออันตัวเมื่อกี้นะจะเปลี่ยนเป็นแบบของโดนัทที่มันช่วยช่วยช่วยขึ้นจากหลุมเลยช่วยเพิ่มชีวิตหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะถ้าไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าถ้าใครตกแบบเล่นไม่ค่อยเก่งตกหลุมอะไรอย่างงี้นะฮะก็เปลี่ยนสมบัติเป็นสมบัติที่ช่วยช่วยชีวิตได้อะไรอย่างงี้นะโอเค โอเค ไปต่อนะ ก็ชีวิตใกล้จะหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้เงินห้าหมื่นนะ โอ้ย ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราได้ power ของไอตัวเทพธิดามานะ อุ๊ย อ้าว หมดแล้วนะ มาดูคะแนนรวมนะ นี่ สี่หมื่นนะ สี่หมื่น สี่หมื่นสี่พัน ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเค นี่ ก็ได้เงินมาเยอะเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวต่อไปจะเล่นเปลี่ยนเป็นหยดทองบ้างนะ ดูสิว่าใครจะได้เงินเยอะกว่าสมบัติเราก็ใช้เหมือนเดิมนะ บูสเตอร์ใช้เหมือนเดิมทุกอย่างนะ เปลี่ยนแค่เพชรนะโอเค ตอนนี้ก็ได้บูสเตอร์เหรียญสองเท่าแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะ โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยก็ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บคะแนนนะ เพราะว่าไอตัวหยดทองนี่มันแค่ผลิตเงินมาให้เรานะ ถ้าขึ้น bonus time อะไรอย่างนี้เราก็เก็บเงินเอานะ ไม่ต้องเก็บคะแนนโอเค ไปเลยนะโอเคนะ ก็คิดว่าตัวตาช่างเงินเนี่ยน่าจะได้เงินมากกว่านะ แต่ไม่รู้นะ เผื่อลองดูนะ ก็ถ้าใครไม่มีตัวช่างช่างเหรียญจริงๆเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้ได้ฮะ แต่ว่าคะแนนจะ drop ลงมานิดหน่อยนะฮะ ก็ไม่เป็นไร โอเค ไปต่อนะ ตอนนี้ก็ มีได้เงินมา หกพันกว่าแล้วนะ ก็อยากให้สอน อยากให้เล่นตัวอะไรก็บอกได้นะ ถ้าตัวที่เรามีนะ เพราะว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้เล่นเก่งมาก คือแบบถ้าเทียบจริงๆก็ไม่ได้เก่งเลยนะเกมนี้ แต่ว่าก็ตัวละครก็มีเกือบทุกตัวแล้วนะ เหลือ เหลืออีกประมาณสามตัวที่ยังไม่มีนะ ก็ต้องเล่น พวกตัวที่แบบเอาเวลอะไรเงี้ย แบบตัวเดวิลให้เวลห้าสิบถึงจะปลดล็อกได้อะไรเงี้ย เพราะเวลเรายังไม่ถึงนะ ในตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะ ระวังอย่าให้ตกหลุมนะ เมื่อกี้เกือบแล้ว ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดเลยนะ เออ ไม่ ชนไปแล้วหนึ่งดอกนะ เมื่อกี้ ชนไปแล้วหนึ่งดอก เวเลยนะ แต่ยังดีกว่าตกหลุมนะ แต่ถ้าไม่ ไม่โดนอะไรเลยจะดีที่สุดนะ กล่องนี่ถ้าเราต้องการจะเก็บเงินจริงๆ อย่า อย่าไปสนใจมากนะ เพราะมันเป็นสิ่งล่อตาล่อใจทำให้เราตกหลุมได้นะ เออ ตาย ชนไปอีกดอกนะ ชนสองดอกนะตอนนี้ เออ ชนอีกแล้วนะ ขออภัยนะ เพราะว่าเล่น ด่านนี้เล่นไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ เออ เกือบแล้วนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เกือบโดนไปอีกดอกแล้วนะ ก็ใครสามารถเก็บได้มากกว่านี้หรือมีเทคนิคอะไรก็ <coughs> มีเทคนิคอะไรก็บอกกันได้นะ อ่าอันนี้ได้น้อยกว่าจริงด้วยฮะ ตอนนี้ได้สาม สามหมื่นเก้าพันนะฮะ ก็ หน้าคะแนนก็ถ้าไม่ตกหลุมหรืออะไรอีกอะคะแนนจะมากกว่านี้นะ ก็ สำหรับวันนี้รายการเทนเนฟเชียก็ต้องขอจบแบบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าอย่าลืมติดตาม แฟนเพจของเราใน Facebook ด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วฮะ ก็อยากขอขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจคอยติดตามพวกเรามาตลอดนะฮะ เราจะพยายาม รีวิวเกมดีๆ สร้างอะไรสนุกๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย